สวัสดีครับ สวัสดีครับสมาชิกทุกๆท่านครับยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ หวยมาเลย์วันอาทิตย์นะครับเมื่อวานนี้หวยมาเลย์วันเสาร์นะครับวันนี้หวยมาเลย์วันอาทิตย์เมื่อวานนี้ก็เข้านะครับ51นะครับผ่านเลยนะครับเข้าไปเข้าตัวที่ไม่เน้นน่ะ ระวังให้ดีนะแบบเนี้ยไอตัวที่เราเน้นมันไม่มาแล้วเหลือช่องว่างอยู่ตัวเน้นอยู่สองตัวสองชุดเองมันมาตรงช่องว่างๆอ่ะ <laughs> ต้องจัดตรงนี้ให้ละเอียดนะครับตรงนี้สมมติว่าอาจารย์เน้นช่องไว้เนี่ยมองเลไว้เลยตรงที่ช่องเลที่ไม่ได้เน้นน่ะมันต้องมามันหาทางรอดอยู่แล้วตัวเลขตัวอะไรพวกนี้ก็ ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่แวะเข้ามาชม ทุกคลิปเลยนะครับ หวยมาเลย์นี่มันวันธรรมดาก็มีนะวันพุธพฤหัส แต่ไม่ได้ทำเพราะว่ามันทำไม่ทันทำไม่ไหวเพราะว่า วันธรรมดานี่จะทำหุ้นไทยก็วันละ4คลิปแล้ว แล้วก็นิเคอีอีก2คลิปแล้วก็หวยเวียดนามอีก4คลิปแล้วก็ดาวโจนส์อีกคลิปหนึ่ง แล้วก็รวมแล้วเป็น10กว่าคลิปอ่ะมันก็เลยทำไม่ทัน บางวันก็ยังทำห้างเช้าห้างบ่ายอยู่เพราะว่ามัน ถ้าว่างว่างั้นแต่จะทำเสริมไปประมาณนี้แต่ มาเลย์วันพุธกับวันพฤหัสนี่คงไม่ได้ทำก็ทำเฉพาะเสาร์อาทิตย์ก็แล้วกันนะครับถ้าเกิดใครติดตามได้ก็ติดตามเฉพาะเสาร์อาทิตย์นะหวยมาเลย์นะครับประมาณนี้ vip tammada ก็จะมานำเสนอช่องทางให้เด่น3ตัวแบบนี้นะครับแบบนี้นะ อันนี้มาเลย์วันอาทิตย์นะครับ890นะ890เน้นที่9กับ0ครับ เราได้เด่นแล้วเด่น890แล้วเราก็มาหาคู่เจาะ9กับ0เรียงกันไปเลยนะครับ90ก็เป็น91 92 93 94 95 96 97 96 01 02 03 04 05 06ประมาณนี้นะครับ 06เราเข้ามาหาคู่เน้นภายในมาคู่เน้นที่มันจะมีอะไร วงกลมตามเลยนะครับติ๊กตามเลยนะ มันจะมีอะไรบ้าง2 9 2 2 9นะ92 29 95 59นะ95 59 96 69นะ 93 39 9119หลายชุดอยู่ เช้านี้ตัวเก่งหลายชุดอยู่มันระวังตัวรอดนะล่ะเนี่ย9กับ4มันรอดอีกแล้วนะเมื่อวานนี้ทำแบบนี้แหละมันเข้า51ตรงกลางตัวที่เราไม่ได้เน้นนะไอ้ตัวที่วงกลมเน้นกลับไม่มาฮะคือมันหนี มันหาทางหลบหนี ตัวกันก็คือ8นะครับตัวกันคือ8นะ เจ้าปากกาสีเขียวเขียนขีดนะ เด่นสุดนะ เด่นสุดระวังล่ะระวังตัวที่รอดที่ไม่ได้ติ๊กไม่ได้อะไรนะระวังนะครับ ประมาณนี้ชอบก็จัดไปนะ ชอบก็จัดไปถ้าไม่ชอบก็ผ่านนะครับประมาณนี้นะ มองเห็นไหมจะทำให้ตัวใหญ่ๆนะบางท่านบอกว่าทำตัวใหญ่ๆหน่อย มองเห็นอยู่เนาะ ครับ ขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่แวะเข้ามาชม หวยมาเลย์นะครับเสาร์อาทิตย์ พรุ่งนี้วันพืชมงคลนะ หุ้นไทยหยุดหรือเปล่าคิดว่าหยุด ยังไงก็ ดู ฝากดูหน่อยก็แล้วกันนะครับประมาณนี้890หวยมาเลย์นะขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับ ที่แวะเข้ามานะครับกดติดตามไว้เลยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ